ตุ๊บที่จะจุดกันตอนนี้แล้วตอนนี้รอให้คนแชร์ครบ700แชร์ตอนนี้577แชร์แล้วนะคะต้องบอกว่าเพจหน่อยนั้นนะคะช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะช่วยแบ่งปันให้หน่อย คนมาไลค์คนมาอะไรไม่หวังอะไรหรอกหวังให้แชร์นะคะหวังให้แชร์ให้นะคะให้เปิดการมองเห็นเนาะถ้าเราแชร์ออกไปหนึ่งเราได้แชร์แล้วเปิดดวงถ้าแนวทางที่หน่อยให้อะค่ะปัง3ตัวแบบที่หน่อยคิดไว้ แบบคิดว่าจะมาน่ะหนึ่งคุณได้แชร์ให้เพื่อนที่คุณรักเห็นแชร์ให้ใครก็ได้ที่ใครเป็นเพื่อนในเฟซคุณเห็นแล้วเขาปังด้วยคุณได้บุญด้วยแล้ว นะคะคุณได้บุญด้วยแล้วแนวทางของหน่อยนะ ความฝันยังไม่มาเหลือจุดตุบ นะคะ ดูในเพจกว่าปกติช้ากว่าปกติแจ้งพี่หน่อยเลยจ้ะ อ๋อ อ่ะนะคะก็ประมาณนี้ เลขสูตรเนี่ยต้องบอกว่าปล่อยทุกๆช่องทางแล้วแต่ก็จะสรุปให้ใหม่ในไลฟ์นี้แหละพร้อมตัวฟันให้พร้อมตัวฟันตัวที่ชอบให้นะคะพร้อมตัวฟันตัวที่ชอบให้ถ้าจุดธูปมาแล้วมาตรงกับเลขสูตรนี่ก็รอดูรอลุ้นกันนะคะตอนนี้นะรอคนแชร์700แชร์ตอนนี้ได้500กว่าแชร์แล้วนะคะ500กว่าแชร์แล้วแล้วท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมบริจาคนะคะช่วยเหลือนะคะภัยน้ำท่วมของจังหวัดชัยภูมิเป็นบ้านเกิดของหน่อยเองหน่อยก็บอกว่าหน่อยมีแฟนคลับหน่อยเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ทราบข้อมูลนะคะสามารถกดลิงก์ที่หน่อยปักหมุดเนี่ยนะคะแล้วก็ กดเข้าไปปุ๊บนะคะจะเจอ LINE แอดคุณเพิ่มเพื่อนสามารถสอบถามเลขบัญชีกับน้องแอดมินได้เลยนะคะแล้วอีกหนึ่งสำคัญเลยนะคะคือต้องบอกว่าในกลุ่ม VIP หน่อยปล่อย3ตัวสูตรไปเรียบร้อยแล้วก็ฟันไปเรียบร้อยแล้วจะรอจุดตุ๊บพอจุดตุ๊บครบเสร็จจะลงในกลุ่ม VIP ก่อนท่านใดนะคะคิดว่าโหมกลัวแล้วอ่ะไม่รอแล้วอ่ะน้องหน่อย คือแบบว่าบอกปุ๊บปิดปั๊บบอกปุ๊บจ่ายน้อยปั๊บอยากเข้ากลุ่ม VIP กลุ่ม VIP ของหน่อยจะไม่ได้เรียกเก็บค่าสมาชิกไม่ได้เรียกเก็บรายเดือนนะคะมีใครอยากเข้าไหมมีใครอยากเข้าไหมคะมีใครอยากเข้าไหมถ้ามีใครอยากเข้าพิมพ์คำว่าอยากให้หน่อยเดี๋ยวหน่อยจะให้นะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีหน่อยมีทั้งกลุ่มฟรีแล้วก็กลุ่ม VIP ถ้าใครอยากจะเข้าเผื่อวันไหนไม่ทันไลฟ์สดหน่อยปล่อยแนวทางในนั้นอย่างวันนี้น้องนอยต้องบอกว่าแตก2นอยเลยแตกเลขสูตรทั้ง70แล้วก็50คือวิ่งรูดคือมาครบวันนี้ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟรีอยากจะไปติดตามแฟนเพจคุณแชร์คนละ3แชร์นะคะเดี๋ยวหน่อยบอกให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีนะคะแล้วท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่ม VIP เดี๋ยวหน่อยจะแจ้งรายละเอียดให้อ่ะนะคะแชร์ครบ3แชร์นะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีได้เลย คือหน่อยต้องบอกว่ากลุ่มฟรีของหน่อยน่ะเป็นกลุ่มปิด Facebook มีแฟนเพจมีกลุ่มปิด Facebook นะคะท่านใดที่แชร์ครบ3แชร์แล้วคุณสามารถกดลิงก์ที่หน่อยปักหมุดนี้ได้เลยพอกดลิงก์เข้าไปปุ๊บนะคะคุณจะไปเจอไลน์คุณเพิ่มเพื่อนไลน์ไปมันจะมีข้อความเด้งคุณก็อ่านข้อความให้ครบจะมีลิงก์นะคะให้ไปติดตามแฟนเพจจะมีลิงก์ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีกลุ่มฟรีเป็นกลุ่มปิด Facebook นะ แอดไปแล้วจะมีทีมงานอนุมัติ เสร็จนะคะแนวทางที่หน่อยแบ่งปันเนี่ย มีน้องนอยมีตำลาวแล้วก็มีอะไรนะไทยนะคะมีตำลาวมีน้องนอย มีไทยแล้วเวลาในการปล่อยเนี่ยน้องนอยปล่อย 4:30 ถึง 5 โมงลาวปล่อย ทุ่มครึ่ง ถึง 2 ทุ่มรัฐบาลไทยปล่อยช่วงเช้า 10 โมงถึงเที่ยงนะวันที่รางวัลออกแต่กลุ่มฟรีกับแฟนเพจเนี่ยจำกัดข้อมูลในการให้ จะให้เลขวิ่งรูด2ตัวเจาะแต่รัฐบาลหน่อยปล่อยหมด เลขสูตรเลขตุ๊บคืออะไรปล่อยในเพจหมดเปิดกว้างนะคะ มาใครอยากได้2ตัวเจาะที่ค่อยจับให้นะคะรอเลยรอเลยจะให้กลับกล้องแล้ว จะนี่ละกลับกล้องละ อ่ะนะคะ ออมสินรัฐบาลนะคะได้หมดเลยวิ่งรูดตามนี้เลยนะคะวิ่งรูดที่หน่อยชอบที่สุดคือเลข5เลขสูตรน่ะ852เลขธูปที่จุดได้เมื่อกี้น่ะ433เดี๋ยวให้ดูเลขธูปอีกทีหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวให้ดูเลขธูปอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยที่หน่อยจับมาน่ะฟันชอบเด่นรองเนี่ยคือหน่อยจับมาจากอีก2ตัวนี้แหละมาให้ FC นะคะว่าความเป็นไปได้ โอ้ย8 8 5เจ้าอั้นแล้วพี่นิด โอ้ยขวัญแหละเหนื่อย นะคะ มีก็ปล่อยตั้งนานแล้วนะ เลขสูตรเนี่ย นะคะเด่นลองก็ลองจัดการดูนะลองหาซื้อดูนะคะว่าจะอะไรยังไงได้หรือไปจับลอตเตอรี่ดูถ้าเผื่อยังได้อยู่นะคะแล้วก็ทะเบียนรถเนี่ย8กช5220นะ852มันตรงกับเลขสูตรค่อยเลย มันตรงกับเลขสูตรหน่อยเลยนะ อันนานแล้วเป็น558จำได้แล้วไปตรงกับสำนักดัง ไปตรงกับสำนักดังไง ไปตรงกับสำนักดังไง ไปเอาตัวอื่น ตัวอื่น ไปนู่น82ค่ะ ไป82เลยค่ะเราไปตัวแปลงค่ะ85ปิด85ปิดใช่ไหมไป82 ไม่82ก็35นั่นแหละ ลองดู ข่อยละเมื่อยข่อยก็ บ่รู้ว่าจิเฮ็ดจังไดแหม มันคิดได้แบบนี้เนอะค่ะแล้วก็คิดมาตั้งโดนแล้ว <laughs> โอเคนะคะน่าจะทันกันหมดทุกคนแล้ว น่าจะทันกันหมดทุกคนแล้วนะคะเดี๋ยวหน่อย28ก็อ่านค่ะเอ้าอ่านกันเบิดข่อยก็เหนื่อยแล้วล่ะ นะคะตามนี้เลยขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆแล้วถ้าใครอยากเฮงอยากปังนะคะอยากจะได้คาถาขอทรัพย์ อยากจะได้คาถาอยากจะได้คาถาขอทรัพย์จากพ่อปู่ อยากได้คาถาขอทรัพย์จากพ่อปู่นะคะ อยากได้คาถาขอทรัพย์จากพ่อปู่ไปกดติดตามแฟนเพจเพราะว่าทีมงานเขาจะ โอ๊ย ความ ทีมงานเขาจะลงคาถาให้เผื่อไปขอปู่แล้วเฮงทูบคว่ำแล้ว ทูบคว่ำกระจุยเลยแตกแท้แตก3ตัวแท้